จากกรณีนักแสดงสาว มินพีชญา วัฒนามนตรี หรือบอสมิน นักแสดงชื่อดังถูกจับกุมจากกรณีมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้บริหารของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จนมีผู้เสียหายหลายราย ต่อมาเพจเหยื่อ V2 ได้เผยข้อความระบุว่า กรณีบริษัท ดิไอคอน ไม่ใช่ครั้งแรกที่บอสมินเริ่มทำธุรกิจขายตรง เพราะก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจคล้ายกันกับบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งมาแล้ว มีกระแสข่าวว่าเพื่อนในวงการถูกชักชวนไปร่วมทำธุรกิจดังกล่าว หลังจากนั้นบอสมินจึงได้ย้ายมาทำธุรกิจกับดิไอคอน เพราะเป็นธุรกิจที่คล้ายกัน ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อหลายปีก่อนเคยถูกชวนไปร่วมทำธุรกิจกับบริษัทดังกล่าว และเห็นบอสมินอยู่ร่วมในการประชุมด้วย จึงมองว่ากรณีบริษัทดิไอคอนไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำธุรกิจดังกล่าว แต่ทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว